สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในบทเรียนที่สามนะคะเป็นองค์ประกอบย่อยที่หนึ่งนะของสมรรถนะหลักนะคะการอธิบายปรากฏการณ์ในเชิงวิทยาศาสตร์นะคะเป็นเรื่องของการนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาใช้สร้างคำอธิบายที่สมเหตุสมผลนะคะ เป็นอย่างไรนะคะก่อนอื่นนะคะเราต้องมาจำแนกก่อนนะคะว่าการอธิบายแนวคิดหรือความรู้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนะคะจะไม่เหมือนกับการอธิบายปรากฏการณ์นะคะเหตุการณ์หรือกระบวนการนะด้วยแนวคิดทางวิทยาศาสตร์นะทำไมถึงต้องใช้คำว่าเหตุการณ์ปรากฏการณ์หรือกระบวนการนะคะในนิยามของ พิซซ่าเองนะคะก็จะใช้สามคำนี้อยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็ใช้ในการจำแนกด้วยว่า นะผู้เรียนเนี่ยอยู่ในระดับสมรรถนะนะคะทางวิทยาศาสตร์ในระดับใดนะระดับต้นหรือระดับสูงนะซึ่งตัวของพิซซ่าเนี่ยแบ่งออกเป็นทั้งหมดนะคะ น่าจะประมาณเจ็ดจริงๆเป็นหกระดับนะคะแต่ว่าในระดับที่หนึ่งแบ่งเป็นสองขั้นก็คือขั้น A กับขั้น B เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นเจ็ดระดับนะ การนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมาใช้สร้างคำอธิบายที่สมเหตุสมผลเนี่ยนะคะไม่เพียงแต่จะสามารถนำความรู้ที่เคยมีนะคะในคำศัพท์เนี่ยใช้คำว่า recall นะ recall ก็จำเป็นต้องใช้ความจำนะหมายความว่าเราต้อง ต้องจำให้ได้ต้องต้องเข้าใจแล้วก็นะบันทึกไว้ในสมองนะแล้ววันหนึ่งเนี่ยไปเจอปรากฏการณ์อะไรบางอย่างนะอาจจะเป็นเหตุการณ์ปรากฏการณ์หรือกระบวนการก็ได้ดึงความรู้เหล่านั้นเนี่ยมาอธิบาย สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะในระดับของคำอธิบายเนี่ยนะคะก็ขอให้ทุกท่านลองนึกดูนะคะว่าถ้าเป็น เหตุการณ์ประจำวันนะคะกินน้ำนะเรื่องของเอ่อการเปลี่ยนแปลงของกลางวันกลางคืนอะไรเงี้ยมันเป็นเหตุการณ์ง่ายๆใช่ไหมคะนะการใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์อธิบายสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นระดับล่างๆแต่ถ้าเหตุการณ์เหล่านั้นมีความซับซ้อนมากขึ้นนะคะเป็นปรากฏการณ์หรือเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นและมีผลกระทบจากตัวแปรหลายๆตัวเนี่ยนะคะอันนี้ก็จะเป็นระดับสูงขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นในการอธิบายปรากฏการณ์โดยใช้แนวคิดหรือความรู้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนะคะ ก็จะมีระดับของมันนะคะโดยมากแล้วเนี่ย อาจจะใช้ความรู้เนื้อหานะเป็นส่วนใหญ่นะคะแต่อย่างไรก็ตามก็จะมีความรู้เกี่ยวกับกระบวนการเนี่ยมาเกี่ยวข้องและความรู้เกี่ยวกับการได้มาซึ่งความรู้นะคะที่มาใช้ในการอธิบายปรากฏการณ์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็การอธิบายแนวคิดทางวิทยาศาสตร์ที่เรามักจะถูกถามในห้องเรียนหรือในข้อสอบเนี่ยจะแตกต่างจากนะคะบทเรียนหรือข้อสอบของพิซซ่าที่มุ่งเน้นนะศึกษาว่าผู้เรียนเนี่ยจะสามารถนำความรู้เหล่านั้นมาใช้อธิบายปรากฏการณ์เหตุการณ์หรือกระบวนการด้วยแนวคิดทางวิทยาศาสตร์ได้หรือเปล่าและนะคะเหตุการณ์ปรากฏการณ์หรือกระบวนการเหล่านั้นเนี่ยนะก็จะมีลำดับของมันนะคะก็คือเริ่มต้นจากปรากฏการณ์พื้นๆนะเป็นแฟกต์ที่เห็นได้ทั่วไป จนถึงปรากฏการณ์ที่ซับซ้อนนะคะจนถึงระดับที่ว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่นะคะที่ไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วมีความซับซ้อนมากๆเลยเนี่ยนะถ้าผู้เรียนนะคะสามารถใช้นำความรู้ที่หลากหลายนะทั้งในเชิงของกายภาพชีวภาพ หรือว่าวิทยาศาสตร์โลกและอวกาศเนี่ยมาอธิบายได้โดยบูรณาการนะรวมถึงเรื่องของมิติอื่นๆสังคมนะคะเศรษฐศาสตร์เนี่ยนะถือว่าเป็นระดับ หก เลยทีเดียวนะคะอันนี้เป็นเรื่องของการนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาใช้สร้างคำอธิบายที่สมเหตุสมผลนะเป็นสมรรถนะสำคัญมากๆนะอันหนึ่งที่ตัวของ ด้านเศรษฐกิจนะคะ โอ อี ซี ดี เนี่ยเป็นองค์การด้านเศรษฐกิจนะคะสนใจมากว่าบุคคลหรือ citizen นะพลเมืองเนี่ยของประเทศนั้นๆเนี่ยมีสมรรถนะอันนี้หรือเปล่านะถ้ามีสมรรถนะอันนี้นะคะนะในระดับสูงๆเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าประเทศนั้นจะมีความสามารถในการแข่งขันด้านเศรษฐกิจนะหรือมีการพัฒนาเนี่ยที่ก้าวหน้านะคะ ทีนี้ขอยกตัวอย่างนะคะง่ายๆนะคะอย่างเรื่องของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ electromagnetic นะ radiation ซึ่งมีทั้งความยาวคลื่นนะในแต่ละย่านหรือแต่ละแบนด์แตกต่างกันไป ซึ่งจะแปรผกผันกับความถี่ใช่ไหมคะนะถ้าสองตัวนี้มาคูณกันนะก็จะเป็นความเร็วนะคะของคลื่นนะคะ ทีนี้นะในคลื่นเนี่ยนะคะถ้าเราอธิบายนะธรรมชาติของมันนะคะการแก้สมการรวมถึงคุณลักษณะของมันตั้งแต่คลื่นที่มีความยาวคลื่นน้อยๆนะจนถึงความยาวคลื่นที่มากๆนะคะซึ่งมันจะแปรผกผันกับความถี่อันนี้คือการอธิบายนะคะแนวคิดทางวิทยาศาสตร์นะคะคือเราอธิบายโดยปราศจากนะ context หรือบริบทนะอธิบายความรู้เลยนะคะ แต่มันจะแตกต่างจากการนำความรู้เหล่านี้มาใช้อธิบายเช่นนะในการอธิบายปรากฏการณ์เรียกว่าเรือนกระจกนะคะ greenhouse effect เนี่ยจำเป็นมากที่จะต้องใช้ความรู้หลายๆศาสตร์มาอธิบายนะคะแล้วจำเป็นมากที่จำเป็นต้องใช้นะความรู้เกี่ยวกับนะความถี่หรือช่วงย่านของนะคะคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะว่าตอนที่ส่องเข้ามาเนี่ยนะมีลักษณะคลื่นเป็นอย่างไรนะคะมีความถี่สูงนะเมื่อมากระทบกับพื้นโลกมีการ converge นะคะความถี่นะกลับมาแล้วนะความถี่เหล่านั้นเนี่ยมันไม่มีความถี่ที่มากพอที่จะทะลุผ่านนะคะสิ่งที่ห่อหุ้มไว้นะหรือพวก greenhouse gas นะคะเพราะฉะนั้นนะคะความรู้ที่ในเชิงวิทยาศาสตร์นะคะผู้เรียนเนี่ยต้องสามารถ recall หรือนำกลับมานะแล้วมาใช้อธิบายปรากฏการณ์นะที่ค่อนข้างจะซับซ้อนและเป็นปรากฏการณ์ระดับ ใหญ่นะอันนี้เป็นสเกลที่ใหญ่นะคะเป็นอาจจะเป็นระดับ สี่ ห้า หก ก็ได้นะคะเป็นระดับของพิซซ่านะคะอันนี้เป็นตัวอย่างของการใช้ความรู้มาอธิบายนะคะ กิจกรรมใดล่ะที่จะช่วยให้ผู้เรียนเนี่ยเป็นนักนะคะนักอธิบายปรากฏการณ์ได้เก่งนะ เป็นนักอธิบายเหตุการณ์ ปรากฏการณ์หรือกระบวนการนะไล่เรียงตั้งแต่สิ่งที่พบเห็นในชีวิตประจำวันนะง่ายๆนะคะจนถึงปรากฏการณ์ที่ซับซ้อน แม้กระทั่งเป็นเรื่องใหม่นะคะจะทำยังไงนะคะก็วันนี้ก็ขอเสนอนะคะ วิธีการเรียนรู้แบบ Socrates นะคะหรือ Socratic Method นะคะเป็นยังไงคะ Socratic Method นั่นก็คือผู้สอนเนี่ยต้องเก่งในเรื่องของการตั้งคำถาม การที่จะฝึกให้เด็กเป็นผู้ที่อธิบายปรากฏการณ์นะเหตุการณ์ปรากฏการณ์หรือกระบวนการได้เนี่ยคุณครูนะต้องเปลี่ยนแปลงนะจากนักเล่าหรือนักบอกนะคะเป็นผู้ตั้งคำถามนะเป็นคนที่มีเทคนิคในการตั้งคำถามที่ดีนะคะต้องเป็นผู้ที่ต้องเสาะแสวงหาเหตุการณ์ปรากฏการณ์นะคะหรือกระบวนการใดๆก็ตามนะคะที่เกิดขึ้นเนี่ยเอามาไว้ในห้องเรียนตรงกับเนื้อหาที่เรากำลังสอนนะแล้วดึงเนื้อหาเหล่านั้นเนี่ยนะคะยั่วยุนะ ตั้งคำถามเชื้อชวนให้ผู้เรียนเนี่ยใช้ความรู้นะคะเป้าหมายในบทเรียนนั้นมาอธิบายปรากฏการณ์นะอันนี้ถึงจะทำให้เกิดนะสมรรถนะที่สำคัญประเด็นนี้ได้ และเป็นสมรรถนะแรกที่ผู้เรียนจะต้องมีติดตัวนะเพื่อนำไปใช้ นะเป็นเหมือนเครื่องมือที่จะนำไปใช้ในการดำรงชีวิตในอนาคตนะคะอันนี้ก็นะคะสำหรับบทเรียนที่สามนะคะก็มีเพียงเท่านี้และอย่าลืมนะคะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อที่จะเข้าไปตอบคำถามให้ข้อคิดเห็นนะหรือให้ feedback กับทางทีมพวกเรานะคะค่ะวันนี้ขอสวัสดีไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ